สวัสดีค่ะ ช่องsamazama japan by pati นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สวนเอจิโกโคริวโคเองค่ะ บรรยากาศวันนี้ทั้งลมทั้งฝนทั้งหิมะนะคะ เราจะเข้าไปดูไฟคริสต์มาสกันนะคะ ไฟคริสต์มาสท่ามกลางหิมะมันจะสวยขนาดไหน ตามเราเข้าไปดูค่ะ บรรยากาศหน้าทางเข้าสวนเอจิโกโคริวโคเองค่ะ วันนี้ค่าเข้าชมฟรีที่จอดรถฟรีนะคะ บรรยากาศด้านนอกสวนก็จะขาวโพลนไปด้วยหิมะค่ะ ต้นคริสต์มาสก็จะประดับประดาไปด้วยไฟสีต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ ลมแรงค่ะ ทำให้หิมะที่เกาะอยู่บนต้นคริสต์มาสนะคะ เป็นละอองลงมาสวยงามอีกแบบนะคะ ด้านนอกตัวอาคารก็จะสวยงามมีไฟ ล้อมรอบนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในว่าเขาจะประดับไฟ คริสต์มาสกันยังไงนะคะ ข้างในตัวอาคารก็จะประดับไฟ แบบต่างๆนะคะ สวยงามค่ะ ผู้คนก็เยอะเหมือนกันค่ะวันนี้ ข้างล่างเขาก็จะมีการขายของฝากของ gift shop น่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็จะมีพวกไว้ตกแต่งบ้านช่วงปีใหม่ด้วยนะคะ สวยงามค่ะ